คุณคิดว่าหน้าตาแบบนี้หนวดเคราเยอะแยะแบบนี้ ผมเป็นคนชาติไหน ประเด็นคือว่าผมเพิ่งไปตรวจ DNA มาครับ แล้วก็มันทำให้ผมเนี่ยได้รู้จักตัวเองมากขึ้น โดยที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยมีเชื้อญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็เวียดนามอยู่ด้วย รวมไปถึงว่าการตรวจ DNA ครั้งนี้เนี่ยทำให้ผมได้รู้เกี่ยวกับตัวเองอีกหลายอย่างเลย ถ้าคุณอยากรู้ว่าขั้นตอนการตรวจ DNA เป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงว่าไอตัว report ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการตรวจ DNA ด้วย circledna ให้คุณได้เห็นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าปู่ย่าตายายของคุณมาจากที่ไหน หรือคุณอยากรู้ไหมว่าคุณมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าการที่คุณกินเยอะกินน้อยเนี่ยมันทำให้คุณอ้วนง่าย หรือว่าอ้วนยาก ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณมารู้จักกับวิธีการตรวจ DNA ด้วยตัวที่เรียกว่า circledna ครับ ซึ่งมันจะช่วยตอบทุกอย่างที่ผมว่ามาเนี่ยทั้งหมดเลย ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งในตัว circledna นะครับคือตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลองเปิดกล่องตัว circledna อันนี้ไปพร้อมๆกับคุณ ใครจะรู้ว่าบางทีเนี่ยการที่ผมมีหนวดยาวขนาดเนี้ยอาจจะเพราะว่าผมมีเชื้อแขก หรือว่าเชื้อยุโรปอยู่ก็เป็นได้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องตัว circledna พร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาเข้าสู่ช่วง Sitthinunt Unbox กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดตัวกล่องตัว circledna ตัวนี้และแต่ว่าก่อนเปิดเนี่ยผมขอหันข้างหลังดูก่อนข้างหลังมันมีข้อมูลหลายอย่างเลย ซึ่งมันบอกว่า ตัว DNA test ตัวเนี้ยมันจะบอกอะไรหลายอย่างผมมาก ไม่ว่าจะเป็นว่าผมเสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งมากน้อยแค่ไหน หรือ family planning ถ้าอยากมีลูกต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หรือมันจะมีอันที่แบบผมก็ไม่รู้ว่าเขา test ยังไงนะ คือเรื่องของ personality ลักษณะนิสัย แล้วก็มีเรื่องของ success traits ด้วยนะครับ ดูว่าเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ test มาเป็นยังไงนะครับ ตอนที่เราจะทำการ เก็บตัวอย่างเพื่อไปทำการ test เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้ามกินอะไรเลยนะครับในช่วง 30 นาทีก่อนที่จะทำการ test แล้วก็พอตัว test เหล่านี้ครับเราส่งไปให้เขาแล้ว เขาจะใช้เวลาในการเหมือนประมวลผลประเมินผลเนี่ย 18 วันทำการ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงซึบแกะออกมา ตัวนี้ circledna แล้วก็มันจะให้ดึงนะครับ ผมก็ดึงออกมา มี message บางอย่างด้วย มันเขียนว่า say hello to you นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูกันเลยดีกว่าว่า มันมีอะไร say hello to you อันนี้เป็น message จากตัว CEO กับ co-founder เลยนะครับ ซึ่งเขาเขียนมือเขาเขียนมือเลยนะครับ เดี๋ยวไว้น่าสนใจมากนะครับ personalize มาก ถัดมาคือมันจะเป็น DNA collection kit นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้เก็บตัวอย่าง DNA อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาดู ซึ่งอันนี้ ไม่มีอะไร อันนี้คือเหมือนเขาขายของต่อนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวการเก็บ DNA ละนะ ขออนุญาตจัดของนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ กล่องเปิดยาก โอเคมาแล้ว ซึ่งพอเข้ามาถึงปุ๊บนี้เขาก็จะให้เหมือนลงทะเบียนก่อนนะครับ register โดยที่ผมต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Circle ขึ้นมานะครับ แล้วก็สแกนตัว QR code อันนี้แล้วก็มันจะเหมือนจำผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมลองสแกนไปให้ดูเลย ก็อันนี้ผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาถึง next step เลย เขาบอกให้เก็บตัว sample นะครับ ให้เก็บตัว sample แล้วก็มีเขียนตัวแดงๆ ตรงนี้ว่าห้ามกิน ห้ามดื่ม ห้ามสูบบุหรี่ หรือว่าห้ามเคี้ยวหมากฝรั่ง 30 นาทีก่อนที่จะเก็บตัวอย่างน้ำลายของเรา นะครับ ซึ่ง ตัวอย่างที่เขาให้มาคือมีอยู่ 2 อันนี้ เข้าใจว่าอันนี้คือ cotton bud นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่ที่เอาไว้เหมือนเก็บตัว cotton bud อันนี้ หลังจากที่เรามาลองแบบปาดกระพุ้งแก้มดูแล้วนะครับ ก็วิธีการที่เขาบอกให้ทำก็คือว่าให้แกะตัว cotton bud อันนี้ออกมา จะแกะแล้วนะ มาแล้ว นี่คือ cotton bud แล้วก็ให้แยงจมูก <laughs> ไม่ใช่ให้ใส่ในปากนะครับ ก็เขาบอกว่าให้เหมือนลูบๆเนี่ยฝั่งซ้ายกระพุ้งแก้มฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ยอย่างละ10 ที ก็เดี๋ยวผมลองทำเลยแล้วกันนะ ลองแล้วนะ แล้วก็ฝั่งขวา เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วนะ <laughs> อันนี้เขาน่าจะมีตัวอย่างน้ำลายผมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็ต้องเปิดอันนี้นะเปิดอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวอย่างอันเนี้ย น้ำลายของผมเนี่ยลงไป ขออีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวเพื่อไว้ ใส่ตัวอย่างอันนี้ลงไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วผมก็ต้องหักออกไปหักตรงนี้ แล้วก็เก็บเข้าไปในนี้แล้ว จากนั้นก็ หมุนปิดให้เรียบร้อยนะครับ พอหมุนปิดเสร็จเขาบอกให้เขย่า10 ครั้ง เขย่า10 ครั้ง โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ต้องเอาไอ้ตัวอย่างน้ำลายผมมาเนี้ยใส่ตัวไปรษณีย์นะครับ FedEx แล้วก็ส่งไปที่ฮ่องกงเพื่อดูว่าผลการตรวจเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าต้องรอ 18 วัน ก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่ในถุงนี้เลยละกันนะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ตัวอย่างน้ำลายผมเนี่ยก็อยู่ใน FedEx อันนี้แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวพร้อมส่งไปให้ทางห้องแลบตรวจดูว่าตัว DNA ผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอีก 18 วันข้างหน้านะครับ มาลองดูกัน ตอนนี้นะครับผลลัพธ์ของการตรวจ DNA เนี่ยที่ผมนั่งรอมาเกือบ 20 วันเนี่ยก็มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ผมส่งไปตรวจเนี่ยก็ส่งผ่าน FedEx นะครับซึ่งมันเร็วมากเลยนะครับ คือผมโทรไปนะครับตอนที่เที่ยงมั้ง แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยรถเขาก็มารับแล้วนะครับ ส่งตัวไอ ที่ผมป้ายปากผมเนี่ยป้ายกระพุ้งแก้มผมเนี่ยไปที่ฮ่องกง ตอนนี้ก็ได้ผลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแชร์ให้ดูเลยละกัน ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของ mobile app ซึ่งถ้าเกิดคุณไปตรวจ DNA เหมือนกันนะครับ คุณก็ต้องไปโหลดแอปที่ชื่อว่า circledna มาก่อนนะครับ มีทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตาหลังบ้านนะครับที่ผมไปตรวจมาจริงๆนะครับ ขออนุญาต connect กับคอมแล้วกันนะครับ เพราะว่าอัดหน้าจอไปให้ทุกคนดูด้วย ตัวอันแรกสุดเลยที่ผมตื่นเต้นมาก แล้วก็อยากจะเอามาแชร์นะครับ คือว่าญาติโกโหติกาเนี่ยครับปู่ทวดของผมเนี่ยเป็นใครเนี่ยผมก็อยากแชร์ให้ดูนะครับอันแรกก็จะเป็นตัว ancestry composition นะครับที่อยากเปิดให้ดู ประมาณนี้ ผลลัพธ์ออกมาอันที่ไม่แปลกใจเลยนะครับ ผมมีเชื้อสายจีนนะครอบครัวนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่าเนี่ยก็เป็นคนจีนทั้งหมดนะครับ ก็หลักๆเนี่ยคือเหมือนญาติผมเนี่ยปู่ย่าตายายผมเนี่ยมาจากฮั่นทางใต้นะครับ แล้วก็มันจะมีทวีปแบบภาคอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ ประเทศจีนมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับ ผมเป็นคนจีนเนี่ยกว่า 90%เลย 92%นะครับ แล้วก็มันมีอันที่ผมไม่นึกว่าผมมีมาก่อนเลยก็คือว่า Japanese กับ Korean นะครับ ผมมีเชื้อของคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีด้วย น่าได้ไหมครับน่าได้ไหม <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่ไม่รู้มาก่อนเลยก็คือตัว Vietnamese นะครับ มีเชื้อเวียดนามถึง 6.32%เลย รวมไปถึงเชื้อที่เป็นแบบอินโด ไทย มาเลฟิลิปปิโน Cambodia Burmese เนี่ยครับประมาณ 0.48%ส่วนอันอื่นๆนะครับไม่ต้องสืบครับแอฟริกันยุโรปไม่มีนะครับ หน้าอย่างนี้เป็นคนแบบเอเชียแน่นอนอันนี้คือผลลัพธ์อันแรกที่ผมได้มาจากตัว circledna นะครับ ก็ทำให้รู้ว่าตอนแรกสงสัยมากเลยว่าเฮ้ยเราจะมีเชื้อแขกหรือเปล่าเห็นแบบหนวดเยอะอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่มีนะครับ เป็นคนเอเชียเพียวๆ 100%ถัดมาที่อยากโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ คืออันที่ผมคิดว่าใครตรวจเนี่ยก็อยากรู้คือเรื่องของ cancer นะครับ คือเรื่อง มะเร็งว่ามีตัวเชื้อของเราเนี่ยตัวแบบ DNA ของเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหรือเปล่านะครับ ซึ่งพอผมไปตรวจมาก็ถือว่าไม่มีนะครับ ไม่มี cancer mutation detect เลย อันนี้คือไปตรวจมาว่าไม่ได้ detect ใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสเป็นนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสเป็นเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาก่อนจะไปแชร์ถัดไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าภาษาของมันเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับ หลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะคำศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพคำศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยครับแนะนำว่าเวลาเปิดดูเนี่ยอาจจะต้องลองเปิดดิกตามไปด้วยนะครับเขาไม่มีภาษาไทยให้อันถัดมาที่อยากเปิดให้ดูคือ โรคของสมองว่ามีโรคสมองไหมก็ของผมก็ปกติดีนะครับไม่มีความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าไบโพล่าต่างๆ ถัดมาคือจะเป็นสุขภาพทั่วๆไปแล้วว่าผมมีความเสี่ยงสุขภาพอะไรบ้างหรือเปล่า ก็จะมีเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับ hypertension เนี่ยน่าจะเป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็เรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยผมอาจจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าอันอื่นเนี่ยเฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็อันถัดมานะครับ disease risk นะครับ พวกโรคต่างๆเนี่ยผมมีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า ก็จะมีหลายอันนะครับ แต่ว่ามีบางอันที่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นผลลัพธ์อันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ คือเกาต์จริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่เป็นเกาต์นะครับ มีกรดยูริกสูง แต่ว่าอันนี้มันก็เป็น average risk นะครับ จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยผล report ที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกเสมอไปนะครับว่าเรามีความเสี่ยงจะเป็นโรคนั้นโรคนี้หรือเปล่า เพราะอย่างผมเองเนี่ยมีความเสี่ยงแบบเกาต์แบบปกติใช่ไหมครับ แต่ตอนเนี้ยปวดขาอยู่เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัว disease risk นะครับอันถัดมาที่อยากลองเปิดให้ดูและกันที่คิดว่าน่าสนใจคือตัว sport and fitness นะครับว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหน ซึ่งอันที่อยากเปิดให้ดูคือ optimal sports type นะครับว่าเราควรจะไปเล่นกีฬาแบบไหน ของผมก็ตกอยู่ใน category ที่เป็นจิมนาสติกนะครับแล้วก็ยกน้ำหนัก แล้วก็ต่อยมวยนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่าตัวเนี่ยไม่ค่อยยืดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาคือ optimal training type นะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหน คือเขาก็จะบอกมาว่าเราต้องเป็นแบบ medium power นะครับใช้แรงกลางๆ แล้วก็ low endurance คือความอึดเนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ high strength นะครับ ความแข็งแกร่งต่างๆเนี่ยอาจจะต้องสูงหน่อยอาจจะเป็นการยกน้ำหนักอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัว report อันเนี้ยมันก็จะมีบอกผลลัพธ์อีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นจริงนะครับ อย่างตัว endurance capacity เนี่ยผมค่อนข้าง low คือมีความอึดเนี่ยค่อนข้างต่ำอย่างเวลาผมวิ่งเนี่ยผมไม่เคยวิ่งได้เกินประมาณ 5-6 กิโลเลยนะครับ เหนื่อยตลอดเลยอ่ะวิ่งมาราธอนไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะเหมือนบอกมาระดับหนึ่งแหละว่าเราเป็นคนยังไงนะครับ แล้วก็เหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหน อันถัดมาที่อยากเปิดให้ดูเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเขาวัดยังไงละกัน แต่ว่าเปิดให้ดูละกันนะครับ ฟังหูไว้หูคือ success traits นะครับ ดูว่าเราเนี่ยมีความเก่งเรื่องอะไร เรื่อง IQ EQ หรือเปล่านะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยอันที่แบบเป็น gifted เลยนะครับ คือแบบมีพรสวรรค์คือเรื่องของ creativity ซึ่งแอบรู้สึกว่าไม่จริง <laughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยเป็นคนมี creativity เท่าไหร่นะครับ ถัดมาที่ผมได้ค่อนข้างเยอะคือ educational attainment นะครับ เรื่องการศึกษาก็เป็น above average นะครับ แล้วก็ information processing power นะครับ การประมวลผลข้อมูล อื่นๆ พวกภาษา พวกเลข พวกความจำเนี่ยก็เป็นปกติ อันนี้คือเป็นเรื่อง success traits นะครับ ถัดมา music and dance นะครับ ไม่ต้องสืบครับ เต้นไม่เป็น ร้องเพลงไม่เพราะครับ อันนี้ก็เป็น normal ธรรมดา อันที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อีกนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ตรวจ DNA คือเรื่องของ diet นะครับ วิธีการกินอาหารของเราเนี่ยควรจะเป็นยังไง อย่างของผมเนี่ยได้สรุปมาว่าควรจะต้องแบบเหมือนกินของที่เป็น low carb เนี่ยครับ คือของที่มันมีคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างต่ำ เพราะว่าตัวร่างกายผมเองเนี่ยค่อนข้าง sensitive กับคาร์โบไฮเดรตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากการตรวจ DNA ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ nutrition นะครับ nutrition เนี่ยควรจะกินพวกแร่ธาตุอาหารเสริมอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า อย่างของผมเนี่ยก็จะมีต้องกินไอโอดีนมากหน่อย แมกนีเซียม โอเมก้า 3 นะครับ ต้องกินปลาเยอะหน่อยจะได้ฉลาดฉลาดนะครับ โอเค ถัดมาคือเรื่องของ well-being และเรื่องของแบบพวกสุขภาพต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ มันมีอันที่ประหลาดมากคือว่า tendency for mosquito bites นะครับคือเราจะมีแนวโน้มที่จะถูกยุงกัดหรือเปล่านะครับมันก็จะมีการตรวจสิ่งเหล่านี้ออกมาเหมือนกันนะครับคือพอคลิกเข้าไปดูเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเลือดเราเนี่ยมัน attractive ต่อแบบยุงหรือเปล่าอ่ะอันนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะมี report แปลกๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณนี้ stress กับ sleep อ่ะหลับดีไหมก็จริงๆก็หลับดีมากนะครับ หัวถึงหมอน 5 นาทีก็หลับเลย อันนี้ก็ค่อนข้างตรง ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ มันจะมีให้ดูอีกหลายอย่างนะครับ ลองไปไล่ดูได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมี family planning ด้วยนะครับ คร่าวๆผมขอเปิดให้ดูประมาณนี้ละกัน ถ้าคุณอยากรู้ว่า DNA คุณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง คุณมีความเสี่ยงกับเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าญาติโกโหติกานะครับ ตัวคนเข้าสักการะปู่ย่าตายายคุณมาจากที่ไหนนะครับ ผมก็แนะนำให้คุณลองไปตรวจ DNA ดูนะครับ ก็ตัวที่ผมตรวจตัวนี้นะครับ ชื่อว่า circledna ตัวนี้เลยนะครับ ไปหาซื้อที่เว็บไซต์เขาได้สำหรับวันนี้ก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปที่ผมพูดในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ